Hey guys, it's me, Sonic. นี่กูทำอะไรวะเนี่ย โคตรปัญญาอ่อน สวัสดีนะครับ เจ้าพวกเม่นสายฟ้าที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง เจ้าโซนิกเวอร์ชั่นแก่ตัวลง Gaming ใช่ครับคุณผู้ชมคุณไม่ได้ตาฝาด นี่เป็นโซนิกในเวอร์ชันอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าหลังจากที่เขารับงานแสดงเสร็จ เขากลายเป็นเม่นอ้วนแก่ลงพุงนี่ครับ ไม่มีแรงแม้แต่แรงที่จะวิ่ง และกำลังจะตายในอีก สอง ปีข้างหน้า ต้องขอโทษที่ทำลายความฝันในวัยเด็กของพวกคุณด้วย แต่ในวันนี้นะครับเรามาเล่นเกมเกมนี้ Sanic Chase นี่จะเป็นเกมที่ให้คุณนั้นวิ่งหนีโซนิกสุดป่าเถื่อน ใช่ นี่เอ่อจินตนาการว่าเป็นตัวเรานะครับ คุณเบลตัดต่อหน้าเรามาใส่ ใช่เลย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเกมนะครับ ตัวอย่างจะอธิบายทุกอย่างเว้ย เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องรู้ในเกมเกมนี้
The Tip L N T presents to you Sanic Chase. So Sanic Chase is basically this game where you uh, get chased by this robot thing called Sonic. It's a super cool game, and then uh, so you can uh, yeah, yeah, and there's also some drama to it, and there will be some.
ทำไมกูไม่รู้เรื่องเลยวะ เห็นคลิปตะกี้เราก็ปวดใจนะครับ จากอายุขัยของเขา สอง ปี ตอนนี้เหลือแค่ สอง สัปดาห์แล้ว เขากำลังจะตายในเร็วๆนี้คุณผู้ชม อย่าลืมที่จะบอกลาเขาก่อนนะครับ Very sad guys. นี่มัน Garry's Mod หรือเปล่าเนี่ย Play เอ่อ New Game Mode นี่เราเล่นเป็นเอ่อ Infection ก็ได้เหรอ เล่น map map อะไรดี City คุณผู้ชมครับ มีคนเล่นอยู่ สี่สิบสาม คน ว้าว guys ผมกะว่าจะเข้ามาเล่นในเกมเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เห็น gameplay เลยไง นึกออกปะแล้วนี่ผมเป็นโซนิกหรือเปล่า ไม่จริง I'm Sonic guys.
Slow. You're too, you're too, you're too slow. You're too slow. You're too slow. You're, you're too,
What the heck is that?
you're too slow.
Dude! โอ้โซนิกสุดเร้าใจ guys.
You're too, you're too slow.
Yo too slow.
You're, you're too slow.
บอกมึงช้าไปนะอ่า
You're too, you're too slow.
Oh shit.
ผมเห็นแล้วผมอยากจะฆ่าเขาในชีวิตจริงเหลือเกินคุณผู้ ชม
You're too slow.
อ่า
Hello guys, welcome to my my.
นายค้างเพราะว่าเป็นโซนิกเหมือนกันใช่ไหมโซนิกเหมือนกัน ฉันได้กินเม่นอ่าเราเล่นเกมโหมดใหม่ดีกว่าไหม Sonic Infection กับมี Boss Battle ด้วย โอ้ว้าว นี่เป็นแบบ Infection มันจะเหมือนเกมแนว furry หรือเปล่าวะ โอ้ What the E เราจะได้ไม้เบสบอลมาฟรีๆนะครับ เอ้ย ดูนี่สิ ใช่แล้วนี่ infection game You're too slow. Hey โอ้โหเต็มไปหมดเลย แล้วผมจะออกไปยังไงวะ ต้องระวังนะครับ พยายามอย่าเหยียบโดนน้ำสีฟ้าเว้ย แล้วมันมีโซนิกสีเหลืองด้วยมันคืออะไรวะ โซนิกตัวนี้เขาชุบฉี่มาหรือเปล่า ตายแกตายตายอ้าผมเหยียบโดนน้ำเหรอ ไม่เหยียบโดนกับดัก ตาย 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 หุยทำไมกูโดนกับดักด้วยวะ Stop ตีนฉันเจ็บ โอเค ใครมาวางกับดักวะเนี่ย อืม อืม ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ตัวนั้นโซนิกที่มันค้างอยู่ Free kill Free kill guys เอ๊ะเฮ้ย ไม่ free kill อ่ะ Dude มันอึดมากเลยนะ เกมนี้มันมี point ไว้คุณผู้ชม ถ้าเกิดเราได้ point ตรงนี้นะครับ เก็บเอาไว้เยอะๆ กูจะตาย My God รุนแรง รุนแรงทำไมมันตีไม่โดนอ่ะ มันห้ามให้เราเข้าใกล้ด้วยนะ อ้าว อะไรวะ The alarm are currently on โอ้ตอนนี้เหมือนประตูทางออกมันเปิดเว้ย ถ้าเกิดเราหนีไปได้นะครับ เราจะได้ สองร้อยห้าสิบ point จริงเหรอ สองร้อยห้าสิบ point เลยเหรอ ไหนวะ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง alarm มันต้องมีเสียงแบบเอ็ดเอ็ดเอ็ดไหมอะ Dude เฮ้ย เป็นโซนิกเหมือนกันนะเว้ย ห้ามฆ่ากัน แง่แง่โอเค โอเค เขาเป็นโซนิกที่ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค เขาวิ่งเร็ว เฮ้ย เหยียบโดนกับดัก เกนเกน stop ตายซะตายเวทวัด อย่าบอกผมโดนน้ำ No ง่ายแกนะแกทำไมกูต้องเหยียบโดนน้ำอืมฉันจะจูบปากแก จนกว่าแกนั้นจะได้เป็นโซนิก เฮ้ย มันตายเลยนะ ตายปุ๊บได้หนึ่งร้อย point โอ้ไม่ ผมอยากหาทางออก ผมกลัวเหยียบโดนน้ำ โอ้ my god นี่ทางตันอีกเหรอ อย่าทำแบบนี้ Better Shop อุ้ย shop ที่ดีกว่าเดิม สามารถซื้อระเบิดได้ เราคุยกับเขาได้ไหมเนี่ย แกเป็นใคร Me I'm nobody nobody ฮะอืม โอเครีบออกมาตรงนี้ ไม่ ผมอยากจะรู้เว้ย โอ้โห ไม่นะ ตรงนี้ทางออกกด E ทางออก
No.
Alarm มันปิดอ่ะคุณผู้ชม นะครับเราจำเอาไว้แล้วกันว่าตรงนี้เป็นทางออกนะครับคุณผู้ชมเห็นไอ้ตรงที่มันเป็นน้ำสีฟ้าเข้มตรงนี้ไหม สีน้ำเงินต้องพูดอย่างนี้นี่เป็นสีฟ้าธรรมดานะครับถ้าเกิดเราชุบตัวตรงนี้แล้วเนี่ยบางทีผมอาจจะได้เป็นโซนิกสีทองก็ได้ โอ้โหตะกี้จมูกกูหลุดเลยนะครับ มึงหลอกกูถ้าเราได้เป็นโซนิกเวอร์ชั่นชุบฉี่เนี่ยคุณผู้ชมเราจะได้แบตช์มาด้วยเว้ยเพื่อบ่งบอกว่าคุณนั้นโคตรเท่แต่สิ่งที่เราได้นะครับคือโซนิกเวอร์ชันกระจอกที่สุดตั้งแต่คนสร้างนั้นสร้างขึ้นมาผมเสียใจคุณผู้ชมผมเจอทางลับ parkour เว้ย มันบอกว่าอะไรวะ just let me get super sonic แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางลับไปเอา Super Sonic เปล่าวะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตายซะตายตายโดนลุมทึ่ง noobster นะครับได้ point ฟรีจังหวะนี้เออลุมจูบกัน รับความรักและความอบอุ่นเฮ้ยทำไมเขาไม่ตายวะ Are you kidding me ทำไมเขาเลือดเพิ่มหรือว่าไอโซนิกตัวนี้มันเพิ่มเลือดวะ เฮ้ยมึงออกไปเลยนะเว้ยถ้ามึงจะเพิ่มเลือดเจ้าหมอนี่เนี่ยได้ point มายี่สิบห้าตาย กูอยากได้ point เพิ่ม oh my god เขาไม่ตายสักทีผมพอพอพอ ถ้าเราวิ่งมาตรงนี้นะครับโอ้ยมีกับดักโว้ย นี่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 ตรงนี้จะมีให้เราปลากลัว ทำไมกูกระโดดไม่ได้ parkour time no มันกระโดดต่อเนื่องไม่ได้เกมนี้ คุณผู้ชมดูนะถ้าผมกระโดดแล้วผมต้องรอสักพักหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันกระโดดไม่ได้ ทีนี้มันจะกระโดดได้เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมผมกระโดดไม่ได้มันจะมี delay การกระโดดเว้ยซึ่งผมนั้นเกลียดเกมนี้ คือโอเคคุณจะไม่สามารถกระโดดได้ทันทีคุณต้องรอประมาณสิบวิคุณผู้ชมครับแล้วค่อยกระโดดไปตรงนู้น Finally Super Sonic Super Sonic guys เอ้ย เกือบไปเหยียบตรงนั้นแล้วไง ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอ้ต้องระวังอุ้ยตรงนู้น คุณผู้ชมดูสิแล้วผมจะไปยังไงอะ ตัวผมมันอ้วน อยากได้ Super Sonic guys อ้าว เพื่อนเราหายไปไหนวะ เขาตกลงไปตายเหรอเมื่อกี้ ตามึงถลนกูมองอะไรไม่เห็น
No.
เอาเป็นว่าผมนั้นตายตาหลับแล้วนะครับผมรู้วิธีการเอา Super Sonic แล้วแต่ว่าผมไม่แคร์ที่จะเอาเพราะว่าตัวละครผมมันอ้วน Stop หยุดทุบ Again I have ลูกซองอ่ะ มี have ลูกซองเอ้ย Exit เปิดแล้ว ดูดอย่าบัง อยาก ลบไปเดี๋ยวนี้ Exit มันเปิดละผมจะไปเอาสองร้อยห้าสิบ point ฟรีๆคุณผู้ชม ขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยระเบิด โหโซนิกเต็มไปหมดเลยเว้ย แล้วมันแม่งมาตรงทางออกกันเต็มเลยฮ่าฮ่าเสียใจด้วยกูหนีออกไปได้แต่กูเกือบตาย You waste my time waste my time guys โอ้ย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  stop ซื้อลูกซองมาแพงหลบก่อน นี่ระเบิด วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ระเบิด อ่ะปาไปอย่างนี้อึ้ง อ่ะมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเองเหรอ โอ้ไม่มันเลยเฮ้ยทำไมมันซูมวะทำไมหน้ากูซูม ซูมเหรอฮะแกอยู่เดี๋ยวนี้ ลูกซอง จะไปไหนจะไปไหนลูกซองมันไงนะฮะ มันจะตายละลูกซองมานี่ ลูกซองโอ้ยผมเหนื่อยเอาละเออผมก็ผมจะมาเล่นเกมโหมดใหม่เว้ย Sonic Boss Battle นี่ แค่เข้าเกมมากูก็ได้ยินเสียงอะไรแล้วเนี่ย Oh my อะไรเนี่ยเราชนะแล้วเหรอ เฮ้ยเราต่อกรกับ Sonic ได้ Yes Queen โคตรเก่งเลย Sonic ก็ผมโดนฆ่าแล้วนะครับจบเกมแล้วปาเราจบคลิป Good ending guys <laughs> Good ending <laughs> yeah take the L take the L <laughs> Sonic กระจอกไหนเอาใหม่ดิ Sonic is here ไหนเหรอ Sonic มาพร้อมกับเพลงร็อกสุดมันคุณผู้ชม ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เตรียมตัว สำหรับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นโอ้โหมาแล้วอยู่ไหนวะ นี่เหรอ โอ้โห โอ้โหทำไปเล่นไปโอ้ อา ตายซะตายแกเฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะ ชิปเป๋ง Sonic ใส่ซาวารุโดกู มีงี้ด้วยเหรอวะ ตายซะตายแกตายซะ เอาจริงมันก็ชนะง่ายอยู่นะถ้าเกิดมีคนเยอะคุณผู้ชม You're too slow ช้าไปนะแกช้าไปโอ้โหเป็นไงล่ะช้าเกินไป เออ ทำไมกูหนีไม่ได้คุณผู้ชม You're too slow ช้าเกินไปนะแก No อะไรวะเนี่ยกูเพิ่งเกิดมา เอามันตายละคุณผู้ชมผมได้สอง win ละ เรียบร้อยใช่ไหม ได้สอง win ละ easy win โซนิกโดนฆ่าแล้วเย้ yes หลังจากที่เล่นเกมนี้เสร็จนะครับผมยังไม่ได้รับข้อคิดอะไรดีๆ Key Take Away จากเกมเกมนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมได้รับข้อคิดดีๆจากเกมเกมนี้อย่าลืมที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกกันใน comment section ด้วยแล้วกันอย่าลืม Sanic Chase เอ่อ ซอมบี้อีโมจิ